ค่ะ
ปลา
แนวเพลงที่ปาถนัดนะคะ ก็จะเป็นพวกแจ๊สโซล
อืม
พวกเนี้ยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า
เพลงช้าหรือเพลงเร็วลูก
เพลงส่วนมากเป็นเพลงช้าค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบถ้าเป็นแจ๊สอย่างเงี้ยเราสามารถร้องยังไงก็ได้ไม่ต้องมานั่งแบบนับจังหวะแบบต้องลงตรงนี้ตรงนี้แบบเหมือนเล่น band อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือแบบสามารถ
ไปตาม feel
ใช่
อืม
ข้อดีของปาก็คือปาถนัดร้องเพลงช้าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
<laughs> ข้อด้อยอะ
ข้อด้อยก็คือร้องเพลงเร็วแล้วรู้สึกว่ามัน
ไม่เข้ากับตัวเอง
ไม่สนุก
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคนเนื้อเสียงบางแบบเวลาร้องเพลงร็อกหรือเพลง ต่างๆที่แบบ ไม่ เป็นเพลงเร็วอย่างเงี้ยก็คือแบบจะไม่
ไม่รู้จะทำตัวไง
ใช่
<laughs> โอเค
เราเหนื่อยไหมเวลาร้องเพลงเราเหนื่อยไหมคะหมายถึงแบบไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยนะคะแต่รู้สึกว่าตัวเองเก้เก้กังกังๆไงไม่รู้อะค่ะ
อ่า
อื มโอเค
รู้สึกจัด
จัด
ระเบียบ
Posture เนี่ย
ระเบียบตัวเองไม่
ตัวเองไม่ได้
เออ
ได้
โอเค
posture ในการทำอะไร
ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่ะ ไม่
อย่าร้องอย่าร้อง
ค่ะ ก็
ยัง
ค่ะ
อ๋อ
<laughs> หนูถนัดแบบเพลงป๊อปป๊อปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ